สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำการเปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook นะครับเปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook แบบไม่ต้องให้ใครเห็นนะครับอ่าเวลาเราเปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook นะครับเราขี้เกียจไปตอบคอมเมนต์เลยกันนะขี้เกียจไปกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจตอบคืนเลยกันนะครับทีนี้เราก็อยากเปลี่ยนเงียบๆลับๆไม่อยากให้ใครเห็นนะครับจะมีวิธีการขั้นตอนการเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสาวยโสธร channel นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน โทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับทีนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่นะ Facebook ของเราคือผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับก็ให้เราทำการเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ยตอนไม่มีใครแบบเห็นนะครับคือดึกๆหน่อยนะครับตอนดึกๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเขาจะมากดไลค์เอานะครับขี้เกียจตอบใช่ไหมครับโอเคครับก็ให้เราทำการเข้าไปที่แอป Facebook เลยนะครับตุ้ม อ่าทีนี้นะครับก็ให้เราไปที่ขีดสามขีดนะครับมาที่โปรไฟล์นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับรูปกล้องเห็นไหมครับรูปกล้องนะกดตุ้มนะครับแล้วก็มาที่ เลือกรูปโปรไฟล์เลยครับรูปเลือกโปรไฟล์ตุ้มอ่า ทีนี้เราจะเลือกรูปไหนนะครับผมจะเลือกรูปนี้นะครับรูปนี้นะ อ่ารูปเสื้อเหลืองนะครับก็ตุ้มอ่าเดี๋ยวก็เลื่อนหน่อย อ่าเลื่อนให้มันอยู่องศาหน่อยอ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรา อ่าทุกคนเห็นไหมครับอ่าช่วยให้เพื่อนทุกคนอ่าตรงนี้มันเป็นสาธารณะอยู่ยังไงก็เห็นนะครับผมก็กดเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็บันทึกนะครับทีนี้นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับก็ให้เรามารูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็มาที่ เรียกว่าดูรูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็มาที่จุดสามจุดข้างบนนะครับตุ้มรีบทำเลยนะครับแก้ไขความเป็นส่วนตัวนะครับตุ้มแล้วก็มาดูเพิ่มเติมนะครับเฉพาะฉันนะครับผมกดตรงนี้โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีใครเห็นแล้วนะครับเพราะว่าผมพูดเร็วไปหน่อยก็คือ กลัวคนมากดไลค์นะครับเดี๋ยวทุกคนจะว่าเออทำไมไม่เห็นอะไรอย่างนี้ครับเออทำไมคนเห็นอะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็กดเฉพาะฉันนะครับก็กดกลับคืนเลยก็จะไม่มีใครเห็นกับเรานั่นนั่นเองนะครับ นะ โอเคกดกลับคืนเลยนะครับ ตุ้มนี่นะครับ อ่าก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครมากดไลค์เราแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาดูรูปโปรไฟล์นะครับนี่ครับก็จะเห็นแค่เรานะครับโอ้โหเห็นไหม ทำไม่ทันเห็นไหมครับแบบนี้แบบนั้นมากดถูกใจแล้วเห็นไหมครับ นะครับ ก็ทีนี้ก็มาดู มุมมองนะครับว่าใครจะเห็นโปรไฟล์ของเราไหม ดูมุมมองของนะครับปุ้งนะก็จะเห็นรูปโปรไฟล์แต่ตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนลงมานะก็จะไม่เห็นรูปเสื้อเหลืองที่เราเปลี่ยนแล้วก็จะเห็นเห็นเห็นแค่รูปโปรไฟล์เก่าเราเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมผมแนะนำว่าให้ทำตอนดึกๆไม่มีคนที่เล่น Facebook นะครับเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาจะมากดไลค์มาคอมเมนต์เรานะขี้เกียจไปตอบใช่ไหมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ลองไปทำดูนะครับโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการขั้นตอนการเปลี่ยนโปรไฟล์ไม่ให้ใครเห็นนะครับขี้เกียจไปตอบคอมเมนต์ขี้เกียจไปกดไลค์ขี้เกียจไปกดหัวใจอะไรเกินนะครับผมนะก็เปลี่ยนแบบไม่ให้ใครเห็นซะเลยนะครับโอเคนะครับก็ถ้าใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับผมนะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ